สวัสดีเหล่าวิศวกรผู้ชาญฉลาด วันนี้เราจะพาทุกคนนะครับดำดิ่งสู่โลกแห่งอนาคตในเทคโนโลยีการก่อสร้างในปี 2024 บอกเลยว่าสุดล้ำจนต้องร้องว้าว มาเริ่มกันที่การพิมพ์ 3 มิติ ลองนึกภาพการสร้างบ้านหรือส่วนประกอบต่างๆของอาคารในเวลาเพียงเสี้ยวเดียว เทคโนโลยี 3D นี่ถูกนำมาใช้ความรวดเร็วและแม่นยำลดเศษวัสดุก่อสร้างได้อย่างมาก หุ่นยนต์และโดรนก็พร้อมปฏิบัติหน้าที่วงการก่อสร้างแล้ว ตั้งแต่การสำรวจพื้นที่ การจัดวางหินไปจนถึงการเชื่อมเหล็ก เจ้าสิ่งมหัศจรรย์ทางเทคโนโลยีเหล่านี้จะช่วยให้เพิ่มความปลอดภัย ลดต้นทุนแรงงาน และยกระดับประสิทธิภาพการทำงานก่อสร้าง BIM หรือแบบจำลองสารสนเทศอาคาร ก็เป็นอีกหนึ่งตัวพลิกเกม มอบแบบจำลอง 3D แม่นยำและอัดแน่นไปด้วยความละเอียดทุกอย่างที่คุณต้องการ ช่วยในการออกแบบที่เที่ยงตรง ตรวจสอบข้อผิดพลาดและวางแผนงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ปัญญาประดิษฐ์และการเรียนรู้ของเครื่องจักรก็กำลังก้าวเข้ามาเพื่อยกระดับการแข่งขัน พวกเขาสามารถวิเคราะห์ข้อมูลจำนวนมหาศาล ควบคุมคุณภาพ และจัดการโครงสร้างด้วยความสามารถในการตัดสินใจอันชาญฉลาด เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและลดความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นในการทำงาน วัสดุอัจฉริยะก็กำลังปูทางสู่ความก้าวหน้า ลองนึกถึงคอนกรีตที่สามารถซ่อมแซมตัวเองได้ กระจกที่สามารถเปลี่ยนสีได้ และวัสดุควบคุมอุณหภูมิในนวัตกรรมเหล่านี้ มอบความทนทานและประหยัดพลังงาน เพิ่มความสะดวกสบายให้กับเราไปในตัว สุดท้ายเทคโนโลยีอย่าง AR และ VR ก็กำลังสร้างกระแสในวิธีการที่เรามองเห็นและจัดการการก่อสร้าง VR หรือความเป็นจริงเสมือน ช่วยให้คุณได้สัมผัสบรรยากาศจำลองงานอาคารในรายละเอียดที่สมจริง ขณะที่ AR หรือความจริง ช่วยแก้ปัญหาในสถานที่ก่อสร้างและฝึกอบรมเหมือนกับการมีอนาคตอยู่ในกำมือ สรุปแล้วอนาคตของการก่อสร้างนั้นสดใสและยั่งยืนโดยเทคโนโลยีเหล่านี้เราไม่ได้แค่สร้างงานอาคาร แต่เรากำลังจะสร้างอนาคตที่ดีกว่าเดิม ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามข้อมูลเชิงลึก หากท่านใดสนใจข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับโลกแห่งวิศวกรรมและเทคโนโลยี สามารถพบกันได้ในคลิปหน้า และคลิปต่อไปจะเป็นอะไรรอติดตามกันได้เลย